MAYA ONTOur
ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรตาหมอเมือง เสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย พิเศษสั่ง 1 กระปุก 60 แคปซูล แถมฟรี 1 กระปุกจากปกติ 720 บาท พิเศษเพียง 499 บาท สั่งซื้อ 2 กระปุก แถมฟรี 2 กระปุก พิเศษ เพิ่มขนาดพกพา 10 แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า 1,540 บาท จ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้น โทร 02 666 9456 02 666 9456
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับฝนในรายการ MAYA ONTOur มาแล้วนะคะมาแล้ววันนี้สดใสมากมายเลยทีเดียวกับคุณให้เข้าเทศกาลนิดนึงนะคะใครอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนไม่ได้ออกไปไหนในช่วงนี้นะคะวันนี้ค่ะเรามีเรื่องราวที่ต้องบอกว่า exclusive มาฝากกันใครเป็นแฟนคลับใครมีงานอะไรดีๆนะคะดิฉันไปทัวร์มาหมดค่ะคุณแต่วันนี้นะคะต้องบอกว่าจะพาไปดูคู่จิ้นคู่นี้ที่แม่เขาควงคู่กันมาค่ะเป็นคู่จิ้นที่ไม่ธรรมดานะเพราะแฟนคลับเขาแน่นหนาเวอร์เดินทางมาร่วมงานรับรางวัลด้วยนะแต่จะเป็นใครล่ะคะคุณเดี๋ยวไปอัปเดตกันเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะผ่านไปอย่างยิ่งใหญ่อลังการเนี่ยสำหรับงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 18 นะคะต้องบอกว่ามีหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นดารานักแสดงศิลปินก็ยกทัพกันมาเนี่ยรับรางวัลกันทีนี้ค่ะเราเนี่ยเตรียมรอเลยเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเขาก็เดินทางมาร่วมงานด้วยค่ะสำหรับนุ๊กปายนั่นเองค่ะคุณแหม่น่ารักมากเลยนะคะก็ต้องบอกว่าแพ็คคู่กันมาร่วมงานคมชัดลึกอวอร์ดครั้งนี้ด้วยนะคะวันนี้ก็เลยได้โอกาสพิเศษค่ะสัมภาษณ์เจาะลึกแบบ exclusive สักนิดหนึ่งเรื่องความสัมพันธ์เรื่องผลงานอะไรแบบนี้เนาะแหมต้องตาเยิ้มสักนิดหนึ่งนะคะอ่ะเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าเขาทั้งคู่อยู่เคียงข้างกันแล้วก็คอย support กันมาได้ดีตลอดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปอัปเดตจากทั้งคู่กันค่ะ
ครับผมตอนนี้สำหรับนุกนะเดี๋ยวเอาสำหรับนุกก่อนนุกก็จะมีเป็นผลงานเพลงที่เพิ่งปล่อยไปนะครับก็จะมีวนเวียนผลงานเพลงค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็ ไทยลาวเบิ่งดาวในเดียวกันเป็นผลงานเพลงช้าด้วยแล้วก็คาดว่าจะมีเพลงที่กำลังจะอัปเดตเร็วๆนี้แต่ต้องรอดูว่า จะเป็นใครแต่งหรือว่าจะเป็นเพลงอะไร ส่วนของปายก็มีเพลงใหม่ด้วย
ครับผมของปายก็มีอยู่หนึ่งผลงานเพลงครับที่
ครับ
เตรียมตัวที่จะ on air จะปล่อยแล้วนะครับ มีผลงานเพลงที่ชื่อว่ารักคำเดียวที่รู้ครับผม ใกล้แล้วครับ
แล้วก็นอกจากผลงานเพลงแล้วพวกเราก็ยังจะมีผลงานภาพยนตร์ผลงานการแสดง ครับก็จะมีภาพยนตร์เรื่องเฟื่อนที่เราแสดงด้วยกันเนาะ
ครับผม
หนึ่งเรื่องเรื่องเฟื่อนแล้วก็ ภาพยนตร์ที่นุกแสดงก็จะมีปานีแล้วก็ท่าแร่ยูไนเต็ด
ครับผม
ที่แสดงร่วมกับพี่ก้องด้วย ครับ
ครับผม
ครับ ถ้าว่าเร็วๆนี้
ครับผม
Based on true เราเลยป่ะคะ
อะไรนะครับ
เรื่องเพื่อนอะ based on true story จากเรื่องราวของพวกเราเลยไหม
ใช่
ก็จะเป็นเรื่องราวของเพื่อนเพื่อนที่มากเกินกว่าเพื่อนครับ
อืม
ใช่ใช่ครับ
ก็กลายเป็นเพื่อนนะครับผมประมาณนี้ครับ
อืม
เรื่องเล่าไปถึงยุคสมัยเรียนด้วย
อ่า
จะมาถึงทำงานอะไรเงี้ย
ครับผม
ที่อยู่ในเรื่องเพื่อนก็เอาเรื่องราวจริงๆที่บางส่วนยกมาให้ทุกคนได้ดู
อืมเป็นยังไงได้แสดงในเรื่องราวที่มันแบบคล้ายคลึงเรื่องของเราเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็
มันสนุกนะนุกว่ามันครบรส
อืม
ถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกที่ได้แสดงกับเพื่อนๆทุกคนทั้งแก๊งเลยครับผม
อ่า ใช่ใช่ทุกคนในกลุ่มเลย
ใช่ครับผม
อืม กับเรื่องแสดงเป็นยังไงบ้างถนัดกันไหม acting อะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง ต้องฝึกหนักไหม เออ
กับไปอาจจะไม่ได้เป็นสายนักแสดงอาจจะแสดงไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ต้องฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ต่อไปครับผม
ครับ
อืม
ก็ทำให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดครับ
อืม
จริงๆแล้วนุกมองว่า ภาพยนตร์เรื่องเนี้ยมันเป็นภาพยนตร์ที่ เล่ามาจากความจริง
อืม
แล้วก็พวกเราก็เลยเข้าถึงบทบาทได้ดีเพราะว่า
อ่า
เราไม่ได้บังคับตัวเองอะไรมากมายคือ
อืม
เราเล่นตามความรู้สึกของเราแล้วก็ตามนิสัยของเราเองเลย
อ่า
ครับผม
มันก็เลยค่อนข้างที่จะง่าย
อืม
แล้วก็โอเค
ที่รู้ว่าเราจะได้เล่นคู่กันเป็นยังไงบ้าง ตอนที่รู้
ก็ จริงๆก็ยินดีทุกเรื่องครับ
อืม
ยินดีทุกเรื่องที่ได้คู่กับปายได้แสดงกับปายได้อยู่กับปายได้เล่นกับปายเพราะว่าเรามีจุดกำเนิดที่มาด้วยกันอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
ครับแล้วก็มันเป็นภาพยนตร์ที่นุกก็ยังไม่เคยแสดงปายก็ยังไม่เคยแสดงแล้วถ้า
อ่า
ครับผม
ได้เล่นด้วยกันก็จะเป็นภาพยนตร์เปิดหัว ในการทำงานในการเดินสายในเดินทางภาพยนตร์ได้ดีมากเลย
ใช่ครับผม
อืม ช่วยเหลือกันยังไงบ้างในเรื่องการแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ในส่วนการแสดงนะครับนุกก็จะคอย train ตลอดเพราะนุกเขามีประสบการณ์ทางด้านการแสดงมาส่วนเราก็เป็นหนังเรื่องแรกไม่
อ่า อืม
เกิดมายังไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องได้เล่นหนังเลยใช่ครับผม
เออเออเออ
มาถือช่วย
ก็ตื่นเต้นมากก็มีนุกคอย entertain ให้ครับผม
ครับ เขาเก่งอยู่แล้วเขาเก่งอยู่แล้ว
อ่า <laughs> มีชมชม
ครับ
มันเป็นสาย support กันใน
ก็สำหรับนุกก็เป็นเกียรติ
อืม
อย่างที่นุกให้สัมภาษณ์ไป ให้กับพี่ๆหลายๆคนก็คือ นุกเป็นเกียรติมาก
อืม
นุกไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะได้มาเดินพรมแดงแบบนี้ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งนุกจะได้มานั่งอยู่ในห้องที่มีเหล่าศิลปินดาราที่นุกเคยดูตั้งแต่นุกยังเด็ก
อืม อืม อ่าอ่า
และนุกชอบเขามากนุกไม่เคยคิดว่านุกจะขึ้นมาอันนี้สำหรับนุกสูงมากเลย
อืม
แล้วก็เป็นเกียรติขอบคุณ FC ทุกคนขอบคุณพี่ๆทุกคนผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผลักดันนุก
อืม
ขอบคุณมากๆครับ
อืม
ไป
ครับผมสำหรับปายก็คือฝันเหนือฝันของเด็กคนหนึ่งอะครับ
เออเออเออ
ปายก็คืออย่างที่พี่ๆรู้กันเราก็แค่พนักงานธรรมดา
อืม
แล้วเราก็ดูทุกคนที่มาในงานในวันนี้ผ่านหน้าจอทีวีผ่านหน้าจอแก้วเสมอ
อืม อืม
แล้ววันนี้ได้เจอพี่ๆตัวจริงๆเรายังตื่นเต้นในงานเลยไม่คิดว่าตัวเองจะได้มางานที่
อ่าอ่า
ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณคมชัดลึกด้วยนะครับที่ให้โอกาสพวกเราทั้งสอง
อืม
ครับผม
คนครับ
มี moment เข้าไปทักพี่ๆเขาไหมได้แบบอะไรบ้างปะ
มันจริงๆอ่ะ เขาตั้งใจที่วันเนี้ย
ฮะ
เขาอยากมาหาใคร
เขา อยากมาหาพี่กิตใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อพี่กิต
จะมาวิกฤตทีวีนาวครับผม
My Idol ทีนี้คือไม่มีโอกาสที่จะได้อยู่ใกล้พี่กิตเลย
เออ ใช่ครับ
ครับแต่ก็แอบเสียใจอยู่ใช่ไหม
ใช่ <laughs> เดี๋ยว
ครับแต่ก็
ใช่ครับผม
มันก็เป็นนับว่าเป็น moment ดีๆที่มาอยู่ สถานที่เดียวกัน
ครับผม
อย่างเราอ่ะเราอยากเจอใครที่เราได้เจอ
โอ้โหนุก เหรอนุก จริงๆอ่ะนุกชอบพี่ใบเฟิร์นมากเมื่อกี้ก็ได้เจอแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปก็ถ่ายไว้อยู่แต่ถ้าจะให้เดินเข้าไปพี่ครับนุกชอบพี่มากขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ นุกไม่กล้า ถ้าคนไหนที่นุกชอบมากๆนุกจะไม่กล้าเดินเข้าไปเลยใช่มันเขินมาก
ครับผม
เก็บทรงครับ <laughs> แต่ก่อนไม่เคยคิด ครับ จนกระทั่งเราเดินทางมาได้3 ปีแล้วเนาะ
ครับผม
ก็ขอบคุณพี่พี่ FC ทุกคนที่ ยังรักยัง support ยังน่ารักกับพวกเราแล้วก็ผลักดันพวกเราเสมอเลย จนถึงณตอนนี้
ครับผม
ครับ
ก็อาจจะเป็นความประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับเราเดินทางมาในสายคู่จิ้น
ครับ
หรือว่าในสายเพื่อนมาแล้วแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดคือเราก็อยากมีธุรกิจเล็ก ธุรกิจของตัวเองนะครับเป็นของตัวเองครับ
อยากเห็นกันและกันมีธุรกิจ
เติบโตไป ใช่
อยากเห็นนุกก็อยากเห็นปายปายอยากเห็นนุกที่จะมีธุรกิจที่รองรับในอนาคตได้สมมติวันหนึ่งนะเรา อาจจะไม่ได้ร้องเพลงแล้วอาจจะไม่ได้อยู่บนเส้นทางนี้แล้วแต่เรายังใช้ธุรกิจตัวเนี้ย ที่จะหาเงินมาเลี้ยงดูตัวเองได้เลี้ยงดูครอบครัวได้ในอนาคตต่างคนต่าง มีความ รู้สึก อยากเห็นและอยากมีครับ
โอ้โห ไม่ใช่แค่ผลงานเพลงไม่ใช่อะไรคุณเขาเตรียมเล่นหนังด้วยกันแล้วนะคะคุณขาปังมากนะคะเขาบอกว่าคู่นี้เนี่ย tag team ปังพากันมาไกลเกินฝันค่ะคุณแล้วก็บอกว่าดีใจด้วยนะเนี่ยแต่ว่าแฟนคลับน่ารักมากเลยนะคอย support กันทั้งคู่ตลอดเลยค่ะก็แน่นอนแหละทั้งคู่นะคะเดินทางมาไกลขนาดนี้ต้องประสบความสำเร็จแน่นอนคุณผู้ชมต้องติดตามผลงานสักนิดหนึ่งนะคะอ่ะเรื่องผลงานเรื่องความฝันเรื่องความสุขอะไรไปแล้วนะคุณขอเจาะลึกสักนิดหนึ่งค่ะเรื่องราวของความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างความรู้อกรู้ใจในฐานะเฟื่อนนะคะคุณไม่ใช่เพื่อนนะคะเฟื่อนกับคุณเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยเดินทางมาด้วยกันตลอดแบบนี้นะคะมีเรื่องประทับใจอะไรกันบ้างหรือว่าอยากขอบคุณอะไรกันนะคะเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกจากทั้งคู่กันค่ะ
ยัง
ก็
อ่ะถ้าจะขอให้ขอบคุณปายอ่ะ
ต้องมีเช็ดน้ำตานะเนี่ยว่า
<laughs> นุกจะขอบคุณปายตลอดอยู่แล้วทุกๆช่องทางทุกๆไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดหรือทุกๆอย่างนุกจะขอบคุณเขาอยู่แล้ว ขอบคุณที่ทำให้ชีวิตผมสำเร็จ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นที่นุกพูดประจำนะ ที่เข้ามาเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายทำให้ชีวิตสำเร็จและชีวิตครอบครัวมีความสุข ก็หนึ่งในนั้นคือเขา ครับ
ไปก็อยากจะขอบคุณทุกๆการเดินทางตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ก็นุ๊กธนดลก็คือคนที่ร่วมเดินทางกับปายเสมอเลย ตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงก้าวปัจจุบันนี้เป็นคุณครูคนแรกเป็นคนที่คอยรักและ support เสมอครับ
ครับ
มีเรื่องที่ประทับใจกันและกันไหม
ก็
ที่แบบ
มีความน่ารักมีหลายมุมของเขาเยอะแยะครับ ในมุมที่เรามองเห็นและสัมผัสได้คือเขารักครอบครัว มีความจิตใจที่เอื้อเฟื้อครับ
เหมือนกันเลยครับ เอื้อเฟื้อ ชอบช่วยเหลือ ชอบช่วยเหลือแบบไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรทั้งสิ้น เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งครับ ครับสำหรับนุกก็ฝากด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผลงานเพลงหรือว่าผลงานการถ่ายหนังหรือถ่ายภาพยนตร์นะครับ ผมก็ฝากพี่น้อง FC รอติดตามนะครับ คาดว่าปีนี้พวกเราน่าจะมีสิ่งดีๆ น่าจะมีผลงานดีๆ ไว้รอให้พี่น้องได้ชมกันแน่นอนเลยครับ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามทุกๆผลงานเพลงของพวกเราด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่นุ๊กปายแล้วก็ฝากพี่ๆชาวบ้านสิงห์ของพวกเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห น่ารักมุ้งมิ้งกิงกล่องแก้วมาก ยังไงคุณผู้ชมก็ต้องติดตาม support เนี่ยให้กำลังใจทั้งนุกและก็ปายด้วย เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่ต้องบอกว่าแฟนคลับรักทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานอะไรต้องสนับสนุนเต็มที่นะคะ ส่งกำลังใจให้กับนุ๊กปายด้วยค่ะ MAYA ONTOur